เอาไปกลับบ้านเลยเหรอ บอกยายแตน ยายแตน หนูขอเอาขึ้นรถได้ไหม
ฮะ ห้องไหน อ๋อ พ่อ กุญแจรถที่ไหน จ๋า จ๋า
หนูอยากไปเอากลับบ้าน
เอากลับบ้าน อ๋อ รอเสร็จงานก่อน อุ้ย ไม่ได้ เสร็จงานปั๊บ พี่ก็ต้องเอาไปขายของเหมือนเดิม
ไปไหนอ่ะ
เสร็จงานก็ต้องไปเหมือนเดิม ไม่ได้ หนูเอาไปไม่ได้นะ อ๋อ ไปเล่นได้ เอาไปเล่นกับพี่ก่อน เออ <laughs> ได้ที่เล่นใหม่แล้ว ว่าแล้ว ว่าแล้ว
โอ้โห มีน้ำไหมล่ะ หนูตกเลย หนูตกเรือเลยเหรอ หนูตกเรือเลย ตกเรือเลย
เอานี่มาขี่ดิ ตรงนี้วิ่งไปตรงนั้นน่ะ ลื่นไปตรงมันนั่น เอาไป เออ อึบ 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 อ้าว หนักไหม หนักไหม หนักไหมน้องเพชร น้องพลอย ปิดเสียงนะคะ เพราะว่าน้องเขาซ้อม แดนเซอร์ซ้อมเพลงอยู่นะคะ ก็เลยปิดเครื่อง
ระวังเด้งตกเด้อ
จะมีปิดปิด ได้ค่ะ ได้ ได้ ได้
วันนี้จะมีไก่ป๊อปแล้วก็เฟรนช์ฟรายค่ะ
ของเล่นใหม่ของเด็กนะคะ ของเล่นใหม่ของเด็ก มีแฟลชด้วยเหรอ
หลับเลย หลับเลย
อ๋อ เปิดเสียงอยู่นี่ แต่ว่าปิดแฟลช โอ้ ขอไปปิดแฟลช
พลอยทำได้
อันนี้เปิด กระโดดไกลไหม ใครกระโดดไกลกว่ากันคนนั้นชนะ เร็วๆ หนึ่ง สอง เอา หนึ่ง สอง สาม เอ้ย เอ้ย เท่ากันเสมอกันแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ หนึ่ง สอง เอา
แข็งแรง
สไลเดอร์ค่อยเลยบัดนี้ เอ้ย ตีลังกาด้วย เอา เอาดู เอ้ย เนี่ย ผู้ใดมักน้องส่ำหลานข่อยบัดนี้ เอา เอา เอ้ย เออ ยังไม่เห็นหน้าญาติติ๋มเลยเนี่ย ฮะหล่นแล้วบอลูกมา มาอย่าออกมา เก็บไว้ โดดดีๆนะ โดดดีๆนะ ไม่ทันแล้ว เอามาแล้ว มาแล้ว พี่กาฟิลมาแล้ว ฮะ พี่แมงโก้ ก็ได้ ใครลูกใคร
คนสวย
ไหนพี่กาฟิลคนไหนลูก ชี้ก่อน พี่กาฟิลคนไหน นี่
พี่คนหล่อมาแล้ว พี่กาฟิลคนหล่อ
ไหนพี่แมงโก้คนไหน <laughs> ชี้ถูกแล้ว